เจ้าจอมมารดาจันทร์ในรัชกาลที่ สี่ เจ้าจอมมารดาจันทร์ในรัชกาลที่ สี่ เป็นบุตรีคนรองสุดท้องของพระยาพิพัฒน์สมบัติ ทองสุข ผู้สำเร็จราชการเมืองตราด มีมารดาเป็นชาวจังหวัดตราด คุณตาชื่อ “หยง” เป็นจีนฮกเกี้ยนที่เข้ามาตั้งหลักแหล่งค้าขายที่เมืองตราด คุณยายชื่อ “อิ่ม” เป็นคนพื้นเพเมืองตราด เมื่อพระยาพิพิธสมบัติถึงแก่อนิจกรรมในตอนต้นรัชกาลพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว บุตรชายคนหนึ่งของพระยาพิพิธสมบัติได้รับพระบรมราชโองการโปรดเกล้าให้เป็นผู้สำเร็จราชการเมืองตราดสืบต่อจากบิดา ท่านเจ้าเมืองคนใหม่นี้ภายหลังได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์เป็น พระยาพิพิธฤทธิเดชวิเศษสิงหนาถ และพระยาพิพิธฤทธิเดชสิงหนาถนี้เองเป็นผู้ชักชวนให้เจ้าจอมมารดาจันทร์ ซึ่งขณะนั้นอยู่ในวัยรุ่นสาวมีรูปโฉมงดงาม เป็นที่เลื่องลือไปทั่วเมืองตราด ให้เข้ามารับราชการสนองพระเดชพระคุณในพระบรมมหาราชวัง จนได้รับพระมหากรุณาธิคุณชุบเลี้ยงให้เป็นพระสนมเอก พระราชทานเครื่องยศพานทองคำ เครื่องใช้ทองคำ หีบทองลงยาวดี และได้เบี้ยหวัดเงินปี ปีละสิบชั่ง เจ้าจอมมารดาจันทร์ได้รับราชการสนองพระคุณ พระกรุณา ถวายพระประสูติการพระเจ้าลูกเธอและพระเจ้าลูกยาเธอทั้งสิ้นสี่พระองค์ คือ พระเจ้าลูกเธอพระองค์เจ้าหญิงทักษิณชา นราธิราชบุตรี พระเจ้าลูกเธอพระองค์เจ้าหญิงมัญญาภาธร พระเจ้าลูกยาเธอพระองค์เจ้าชายสุขสวัสดี และพระเจ้าลูกยาเธอพระองค์เจ้าชายเกษมศรีศุภโยค ในระหว่างรับราชการในพระบรมมหาราชวัง เพื่อสนองคุณพระกรุณานั้น พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระบรมราโชบายที่จะอนุรักษ์และฟื้นฟูศิลปวัฒนธรรมไทย ในเรื่องศิลปะการแสดง โดยพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้หัดละครแสดงโดยสตรีล้วนขึ้นเป็นครั้งแรก และยังพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้นำบทพระราชนิพนธ์ไปเล่นได้ โดยโปรดเกล้าให้ทำประกาศว่าด้วยละครผู้หญิง พ.ศ. สองพั พันสามร้อยเก้าสิบแปด อนุญาตให้เจ้านาย ขุนนาง และผู้มีบรรดาศักดิ์หัดละครผู้หญิงขึ้นได้ แต่ได้ขอจำกัดสิทธิบางประการไว้สำหรับละครหลวง เช่น รัดเก้ายอด เครื่องแต่งตัวลงยา พานทอง หีบทอง ซึ่งใช้เป็นเครื่องยศ เครื่องประโคมแตรสัง และห้ามมิให้บังคับผู้ใดไม่สมัครใจเล่นละครให้ได้รับความเดือดร้อน เจ้าจอมมารดาจันทร์จึงได้ตั้งโรงละครขึ้นคณะหนึ่งในพระบรมมหาราชวัง เพื่อสนองพระบรมราโชบายนี้ ทำการฝึกซ้อมและจัดแสดงจนเป็นที่รู้จัก ซึ่งตัวละครจากโรงละครของเจ้าจอมมารดาจันทร์ต่อมาได้เป็นครูละครให้โรงละครอื่นๆต่อไปอีกหลายคน เมื่อพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จสวรรคตแล้ว เจ้าจอมมารดาจันทร์ได้ย้ายออกมาอยู่กับพระราชโอรส คือพระองค์เจ้าสุขสวัสดี ที่วังท้ายวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ฐานะทางยศศักดิ์มีการเปลี่ยนแปลงไปตามธรรมเนียม สำหรับเจ้าจอมมารดาในรัชกาลก่อน คือเครื่องยศหีบหมากทองลงยา ราชาวดี ก็เปลี่ยนเป็นหีบทองเกลี้ยง นามก็เรียกว่า จันทร์เจ้าจอมมารดา ภายหลังพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้เรียกนามอย่างเดิมกับบ่งราชการ ท้ายว่าเจ้าจอมมารดาจันทร์ในรัชกาลที่ สี่ ในปัจฉิมวัยท่านได้ป่วยเป็นโรคชราตั้งแต่วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด ได้รับพระราชทานหมอหลวงไปรักษาอาการ แต่หาคลายไม่ ครั้นถึงวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ในปีเดียวกันนั้น เวลาบ่ายห้าโมงก็ถึงแก่กรรม